สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าสวคำนูนแตก4ประเด็นดิจิทัลวอลเล็ตกู้มาแจกขัดกฎหมายหรือไม่ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายคำนูนสิทธิสมานซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับโดยให้หัวข้อว่า กู้มาแจกขัดกฎหมายหรือไม่ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คำนูนบอกว่าการตราพระราชบัญญัติกู้เงิน500,000 ล้านมาแจกคนละ 10,000 บาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ ผมเห็นว่าไม่ได้ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 140 นะครับถ้าหากว่าพระราชบัญญัตินั้นเนี่ยเป็นไปตามเงื่อนไขของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐพ.ศ. 2561 มาตรา 53 ประเด็นคืออย่างนี้ครับ เรื่องการตรากฎหมายพิเศษเพื่อขอกู้เงินตามมาตรา 53 ของกฎหมายดังกล่าวเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกกรณีนะครับแต่มีเงื่อนไขกำกับเอาไว้ให้ทำได้เฉพาะกรณีเท่านั้น เฉพาะกรณีที่มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนและอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศโดยไม่อาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทัน ผมขอแตกออกเป็น4ประการกันแล้วกันนะครับคือ1เรื่องของความเร่งด่วน2คือเรื่องการต่อเนื่อง3การแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศแล้วก็4การตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ทัน ซึ่งผมก็ต้องบอกด้วยความเคารพนะครับว่าที่รัฐบาลจะกู้เนี่ยมันแทบจะไม่เข้าเลยสักประการเดียว ประการที่1ครับ ถ้าเกิดมีความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆเนี่ยทำไมไม่ตราเป็นพระราชกำหนดให้มีผลบังคับใช้ทันทีล่ะครับ การตราเป็นพระราชบัญญัติมันต้องผ่านสภา2สภา สภาละ3วาระนะครับแล้วก็อาจจะมีขั้นตอนของศาลรัฐธรรมนูญอีกด้วย ประการที่2ครับ โครงการนี้เนี่ยไม่ต้องการใช้เงินอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ต้องการใช้เงินครั้งเดียว500,000 ล้านบาทแจกเข้าบัญชีประชาชนจำนวน50ล้านคนด้วยกัน ประการที่3ครับวันนี้ประเทศไทยเราไม่ได้ประสบปัญหาวิกฤตอย่างน้อยถ้าหากเปรียบเทียบกับยุคโควิด -19 นะครับ ประการที่4ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 เนี่ยยังไม่ได้เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาเลย โดยเงื่อนเวลาสามารถที่จะปรับยอดการใช้จ่ายโครงการนี้เข้าไปได้ซึ่งก็จะตรงกับที่พรรคเพื่อไทยชี้แจงแหล่งที่มาของเงินที่จะใช้กับโครงการนี้เป็นการชี้แจงกับกกต.เอาไว้เมื่อปลายเดือนเมษายน 2566 นี่แหละครับทั้ง4ประการเนี่ย มีเพียงประการที่3ว่าด้วยวิกฤตเท่านั้นที่พอจะเถียงกันได้โดยรัฐบาลอาจจะมองว่าการที่ GDP ของประเทศโตในระดับที่ต่ำเนี่ยถือเป็นวิกฤตจะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน ถามว่าใน4ประการนี้มีประการไหนสำคัญที่สุดหรือไม่ ผมมองว่าน่าจะเป็นประการที่4นะครับเพราะว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายมาตรานี้นี่มีขึ้นเพื่อป้องกันการออกกฎหมายพิเศษกู้เงินแล้วก็ใช้เงินกู้นั้นไปนอกงบประมาณแผ่นดินทันทีโดยปราศจากเงื่อนไข ถึงได้มีการเพิ่มเงื่อนไขเอาไว้4ประการด้วยกันโดยประการสุดท้ายที่เรากำลังกล่าวถึงอยู่นี้แหละครับกำหนดว่าต้องอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่อาจจะตั้งงบประมาณการใช้จ่ายในพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทัน เพื่อให้การใช้จ่ายเงินแผ่นดินเนี่ยอยู่ใต้กรอบของพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ยังคาอยู่เลยนะครับปรับแก้ได้ทันครับและจะมาออกพระราชบัญญัติกู้เงินอีกตั้ง 500,000 ล้านบาทได้ยังไงล่ะครับ ดูอย่างเอาใจช่วยอย่างไรก็ไม่น่าชอบด้วยมาตรา 53 นั่นแหละครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงความเห็นเบื้องต้นโดยสุจริตของคนคนหนึ่งที่อยู่ในกระบวนการนิติบัญญัติมานานหลายปีเท่านั้นนะครับ ผ่านการถกเถียงประเด็นการออกกฎหมายพิเศษเพื่อกู้เงินนอกงบประมาณมาพอสมควรแล้วทั้งในช่วงปี 2552 แล้วก็ปี 2554 2555 แล้วก็ปี 2556 เคยเป็นกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐเมื่อปี 2560 ในฐานะผู้แทนของคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายโดยเป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่สงวนความเห็นในมาตรา 53 เอาไว้ ผิดถูกประการใดเนี่ยโปรดพิจารณานะครับจากนี้ไปก็รอความเห็นอย่างเป็นทางการจากทางคณะกรรมการกฤษฎีกาก็แล้วกัน ลงชื่อคำนวณสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภา